คิดว่ามันมันก็จะจึ้งแต่มันก็จะช่วงนี้แหละมันก็ไม่เกินสองเดือนสามเดือนแล้วมันก็เงียบถ้าหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรต่อที่ว่ามันจะทำให้คนยังสนใจเราอยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็เงียบไปแล้วครับนี่เราก็ต้องคิดต่อแล้วว่าเราจะทำอะไรหลังจากสามเดือนนี้
เรามีวางระยะไกลหกเดือน
โอ้มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับโดยความรู้สึกผมทำเองผมเป็นคนชอบแบบอินดี้ผมจะไม่ชอบแบบอยู่ค่ายเป็นค่ายผมไม่เอาสังกัดนู้นนะ
อ๋อไม่ชอบสังกัดไม่ไม่ชอบเซ็นสัญญา
ไม่เอาเลยไม่เอาแต่ว่าก็จะมีแบรนด์ที่จะทำแต่อุบไว้ก่อนว่าจะทำอะไรมีสินค้าในแบรนด์ตัวเองเลยชื่อไพวันไม่รู้ว่าเราไม่ได้แรงแต่ว่ามีคนชอบเอาเราไปทำให้มันเป็นเรื่องแรงเหมือนเล่นๆก็เอาไปเป็นประเด็นเหมือนเขาว่างหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เขาเราก็พร้อมที่จะไม่ว่างไปกับเขาด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากพูดในสิ่งที่ใจเราคิดแล้วเราอยากเอาสิ่งที่เราคิดให้เขาได้รับรู้ว่าเราเอ่อที่เราไม่พูดในรายการแต่ในใจเราคิดอะไรก็บอกให้เขารู้ไว้ว่าเนี่ยเราคิดอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ว่าเราไม่โอเคก็สตันเขาที่จริงคนที่ควรจะตกใจคือผมแต่กลายเป็นว่าพอผมยิงคำตอบแล้วพิธีกรก็สตันผมก็เลยถามว่าเอ้าถามต่อสิครับเอ้าก็เราไม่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 ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างนี้จะให้ผมรู้สึกแย่กับคอมเมนต์อะไรเงี้ยไม่มีไม่มีทางอ่ะผมเออเรื่องควีน
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
พสดมากจริงเรารู้สึกคืออะไรก่อนผมว่าไปพบกรมสุขภาพจิตนะฮะมีเบอร์นะ search ได้ใน Google
นอกจากดูแลแม่แล้ว
ตอนนี้เขาผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมมีมันก็เยอะมากนะคือผมพร้อม move ไปนะหมายถึงว่าถ้ากระแสหมดอะไรหมดผมก็กลับบ้าน
ตอนนี้ตารางงานแน่นไปถึงไหนแล้วครับผม
โอเค เอ่อกุมภาแล้วครับไปถึงกุมภาก็มีงานทุกวันครับ
อืม ส่วนมากงานที่เรารับจะเป็นงานประเภทไหนอะไรยังไง
ก็มีแบบนี้ครับทั้งแบบไปร่วมรายการรายการเกมโชว์บ้างอะไรบ้างแล้วก็มีงานที่เราทำของเราเองคืองานรีวิวงานอะไรเนี่ยฮะที่ทำงานอยู่
อืม
ทุกวันตอนนี้
จริงๆมันเป็นอย่างที่คิดคิดไว้ไหมว่าพอหลังศึกแล้วมันจะจึ้งขนาดนี้หรือว่าอะไรยังไง
คิดว่ามันมันก็จะจึ้งแต่มันก็จะช่วงนี้แหละมันก็ไม่เกินสองเดือนสามเดือนแล้วมันก็เงียบถ้าหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรต่อที่ว่ามันจะทำให้คนยังสนใจเราอยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็เงียบไปแล้วครับนี่เราก็ต้องคิดต่อแล้วว่าเราจะทำอะไรหลังจากสามเดือนนี้
อย่างอย่างเรามีเกณฑ์รับงานยังไงบ้างแบบงานไหนที่เราจะไม่รับเลยอะไรเงี้ยมีไหม
เออทุกทุกงานผมต้องสแกนก่อนฮะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรเหมือนกับรีวิวของเงี้ยมันเสี่ยงไหมสินค้าเขาแบรนด์อะไร เออเออพูดแล้วเราคุ้นหูไหมตัวสินค้าไหมแล้วมีกฎหมายมีนู่นนี่นั่นคือดูละเอียดฮะทุกอัน
อืม
ดูละเอียด
เยอะไหม
หมายถึง
งานพวกรีวิวอะไรเนี่ย
<laughs> เยอะมากฮะ
อืมมันทำให้เราต้องดีไซน์ยังไงเพื่อให้มันแตกต่างกันสมมติมันอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวคล้ายๆกัน
แต่ cancel ก็ก็ดูว่าใครเขาเขาเขาเสนองานมาก่อนแล้วแบรนด์เขาเป็นของใครถ้าไม่ปฏิเสธก็ต้องเอาของคนที่เขาเสนอมาก่อนก็ต้องรับของคนที่เขาเสนอมาก่อน
อืมอย่างอย่างอ่ะพระมหาสมปองเอออย่างที่สมปองเขาออกมาปุ๊บเขาวางแผนเลยว่าเขาทำปึ้งปึ้งปึ้งเรามีวางระยะไกลหกเดือน
โอ้มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับโดยความรู้สึกผมแต่ว่าอย่างทีมอาจารย์สมปองเขามีทีมใหญ่เขามีทีมใหญ่ product เขาใหญ่เขาก็มีศักยภาพที่จะทำได้แต่ผมทำเองผมเป็นคนชอบแบบอินดี้ผมจะไม่ชอบแบบอยู่ค่ายเป็นค่ายผมไม่เอาสังกัดนู้นนะ
อ๋อไม่ชอบสังกัดไม่ไม่ชอบเซ็นสัญญา
ไม่เอาเลยไม่เอาแต่ว่าก็จะมีแบรนด์ที่จะทำแต่อุบไว้ก่อนว่าจะทำอะไรมีสินค้าในแบรนด์ตัวเองเลยชื่อไพวัน
อ๋อ
สองตัว
อ่
นะฮะถ้าเดี๋ยวออกแล้วต้องเชิญพี่ๆนั่นแหละ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็รวมพลังแล้วเป็นสามคนแล้วเพราะว่าท่านหนึ่งเพิ่งสึกมาเมื่อวานก่อนเขาบอกเลยบอกรวมพลังกันสาม
สามอเวนเจอร์แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเราเราสึกแล้วต่างคนต่างทำงานอาจารย์สมพงษ์ท่านจะอยู่กับอาจารย์สมปองมากกว่าผมอีกเพราะท่านอยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรอย่างนี้แต่ถ้ามีงานคู่เราก็ทำด้วยกันแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ คนต่างทำไม่ได้ว่าอยู่ด้วยกันตลอด
อย่างตอนนี้ยังตั้งสติได้ไหมเพราะออกมาเราจึ้งทุกอาทิตย์เลยถึงว่าเราแรงทุกอาทิตย์เลยคนก็เลย
ก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้แรงแต่ว่ามีคนชอบเอาเราไปทำให้มันเป็นเรื่องแรงเหมือนเล่นๆก็เอาไปเป็นประเด็นเหมือนเขาว่างหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เขาเราก็พร้อมที่จะไม่ว่างไปกับเขาด้วย
อย่างล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ที่ออกไปออกรายการแล้วเลือกพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เพศสภาพ
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคือเราถึงต้องออกมาชี้แจง
เรารู้สึกว่าเราอยากพูดในสิ่งที่ใจเราคิดแล้วเราอยากเอาสิ่งที่เราคิดให้เขาได้รับรู้ว่าเราเอ่อที่เราไม่พูดในรายการแต่ในใจเราคิดอะไรก็บอกให้เขารู้ไว้ว่าเนี่ยเราคิดอย่างนี้นะ ว่าเราไม่โอเคกับแบบนั้น
จริงๆพอตอนตอนนั้นที่ไปออกรายการเราทราบใช่ไหมครับว่ามันจะมีคำถามนี้
ไม่มีไม่ทราบเขาไม่ได้เอา list คำถามมาให้ดูก่อน แต่เราก็นึกว่าคือเราอะให้เกียรติ เราก็นึกว่าเขาเชิญเรามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คงจะให้เกียรติแหละเขาคงไม่ถามเพื่อจะฆ่าเราในรายการอะไรแบบนี้ปกติเพราะผมไม่เคยเจอแบบว่าถามอะไรแบบไม่ค่อยมีมารยาท
แล้วเราเราตกใจไหมครับ
ก็สตันเขาที่จริงคนที่ควรจะตกใจคือผมแต่กลายเป็นว่าพอผมยิงคำตอบแล้วพิธีกรก็สตันผมก็เลยถามว่าเอ้าถามต่อสิครับแล้วใครไปดูแล้วใครไปดูในรายการ
ก็คือเรียกสติเขากลับไปอีก
ผมบอกก็ถามต่อสิครับมีอะไรจะถามอีกเหมือนเขาก็อึ้งว่าคนเราคงบิดบิดบิดไม่ตอบไอ้โน่นนี่นั่นแต่เราก็ตอบว่าเอ้าก็เราไม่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 ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างนี้
อย่างนี้โดยส่วนตัวกับคำถามนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับคำถามแนวประเภทอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวของเราเอง
ก็ก็คงถ้าต่อไปถ้ามีอีกก็คงไม่ตอบเลยอืมแล้วก็คงว่ามารยาทนิดนึงนะพี่อะไร
<laughs>
เขาคงไม่ตอบละ
แล้วเรามีเคืองเคืองเคืองเขาแบบทางรายการไหมแบบ
ตอนก็ก็เคืองก็คือโพสนั่นแหละพอเคืองพอพอโพสแล้วก็คือจบแล้วแต่ผมเป็นคนไม่ไม่แบบว่าต่อความยาวสาวความยืดก็คือทีเดียวถ้ามันเป็นประเด็นเดียวก็คือทีเดียวถ้าโพสแล้วก็คือจบแล้วไม่ต้องไปรื้อฟื้นอะไรแล้วก็เราก็ได้ชี้แจงให้ให้สังคมสื่อเขาก็เอาไปไปสื่อเขาเอาเอาสิ่งที่เราเขียนไปนำเสนอแล้วก็ถือว่าจบกัน
เขาได้ขอโทษอะไรเรา
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
ก็คือคำถามนี้ก็คืองดที่จะมาสอบถามดีกว่า
ไม่ควรนะผมว่าไม่ใช่กับผมนะผมไม่ได้รู้สึกว่านี่คือผมจึงเป็นอภิสิทธิ์ว่าไม่ควรถามแต่กับทุกคนควรให้เกียรติเขาควรให้เกียรติเขาเรื่องที่มันไม่ได้มีผลอะไรต่อต่อสังคมอ่ะคือรับรู้แล้วมันไม่ได้มีผลอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแบบมากๆเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องรู้หรอกรู้อะไรที่รู้แล้วมันทำให้เออสังคมได้อะไรบางอย่างจากคำตอบของเขาอ่ะก็แล้วไป
เรารู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่เราเขียนกับสิ่งที่เราพูดพูดอาจจะดู soft กว่าการเขียนเขียนจะดูรู้สึกว่าตีความได้หลายแบบเราซีเรียสไหมครับ
จริงๆผมเป็นคนที่เอ่อคนตามผมเพราะผมเขียนนะไม่ใช่ว่าผมพูดแต่ก่อนผมก็เขียนเพราะเขียนเราจะมีเวลาในการที่เราจะใช้ สมาธิใช้ศัพท์ใช้แสงในการสื่อสารได้ดีกว่าพูดบางทีพูดมันพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ได้นี่แต่เขียนมันต้องละเมียดละไม
อืมอย่างพอเขียนแล้วคนไปตีความในแง่ลบเรามีซีเรียสหรือ
อันนั้นแล้วแต่เขาฮะมันแล้วแต่ความเข้าถึงของเขาซึ่งเราก็ไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้ก็แล้วแต่คนจะเข้าถึงบทความข้อเขียนเรามากน้อยแค่ไหน
อย่างวันนี้ที่พอสึกออกมาแล้วจึ้งทุกอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยเรามันรู้สึกยังไงบ้างซีเรียสน้อยบ้างไหมเพราะรู้สึกว่าบางคนก็มองไปในแง่ลบไปแบบตีความไปนู่นนี่
เรามีงานทำเราควรสนุกนะผมมาเหมือนรายการพี่แมนเนี่ยก็รู้สึกสนุกรู้สึกว่าเขาให้เกียรติเรามาแล้วก็ได้มาคุยมาอะไรเงี้ยรู้สึกสนุกไปวันๆเลยไม่ได้รู้สึกว่านู่นนี่นั่นนะ
เวลาเจอคอมเมนต์
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดมากบ้างไหมครับ
ไม่มีทางไม่มีทาง ถ้าใครตามผมก็จะรู้จะให้ผมรู้สึกแย่กับคอมเมนต์อะไรเงี้ยไม่มีไม่มีทางอ่ะผมมันมันหนาเกินที่จะจะรู้สึกไป ที่จะรู้สึกอ๋อฟูมไฟายนู่นนี่ดาวนู่นนี่น่าจะต้องฉันจะต้องแบบฟูมไฟายไม่มีทาง
อยากให้ทิดบอกวิธีหน่อยว่าตั้งรับกับคอมเมนต์ในด้านลบในโซเชียลยังไงบ้าง
เป็นคนคิดบวกฮะได้ก็บวกเลย
บวกนี่คือคือบวกนี่คือ
เป็นคนคิดบวกบวกได้ก็บวกเลย อะไรที่มันไม่จริงอ่ะเราต้องเอาความจริงเราต้องเอา fact เข้าสู้ ผมรู้สึกแค่นั้นถ้ามันไม่จริงมันไม่ใช่แล้วมั่วอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบผมก็โต้ทุกประเด็นแหละไปดูในเพจก็ได้ใช่ไหมเป็นแต่ประเด็นที่ sensitive อะไรเนี่ยล่าสุดผมก็ตอบ
อ่ะอย่างล่าสุดอ่ะอย่างล่าสุดที่ที่อีกฝั่งนึงจะมาบวก
เออเรื่องควีนปสดมากเลยฮะปสดมากจริงเรารู้สึกคืออะไรก่อน <laughs> โลกไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเชื่อมโยงอะไรนู่นนี่นั่นผมว่า
แสดงว่าเรายืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้เหมือน
เชื่อมโยงอะไรอีกเชื่อมโยง
<laughs> ผมว่าไปพบกรมสุขภาพจิตนะฮะมีเบอร์นะ search ได้ใน Google กรมสุขภาพจิตต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> ช่วงนี้คนเครียดเยอะ
จะปรึกษาทนายค่ะที่ว่ามีคนมาด่าเราเรื่องก้มคุย
ตรงนี้เราเรามีจะปรึกษาทนายไหมครับ
จริงๆมีทีมนะแต่ถ้าเขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ปลอดภัยจริงๆอ่ะก็คงต้องดำเนินคดี จริงๆผมไม่อยากฟ้องใครนะ ผมรู้สึกว่า เกลียดกันก็เกลียดเถอะแต่ว่าไม่อยากว่าต้องให้ใครแบบมาขึ้นศาลหรือต้องมาแบบนู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่สนุกนะ
อะไรที่เราทนไม่ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอันเนี้ยต้องฟ้อง
คุกคามหนึ่งคุกคามหรือใส่ร้ายแต่ก่อนหน้านั้นก็จะเคยจะฟ้องตอนตอนที่สึกมาแล้วบอกว่าเรามีเงินสามร้อยกว่าล้านน่ะ เพอเจออะไร เออเราไปเขียนแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาพูดอะผมไม่ worry แต่เป็นสื่อใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเอาไปพาดหัวลงอย่างเงี้ยผมก็จะฟ้องพอบอกว่าจะฟ้องนู่นนี่นั่นก็หาทนายเรียบร้อยแล้วก็มีคนบอกว่าผมจะมอบอำนาจให้เขาฟ้องแล้วผมบอกว่าเงินที่ผมได้จากการฟ้องผมให้เขาหมดเลยผมไม่เอา อะไรเงี้ยก็พอดีว่านักข่าวคนที่เอาข่าวไปลงอ่ะเขามาขอโทษผมก็เลยสงสารสงสารเพราะอะไรเพราะเวลาถ้ามันเกิดเรื่องมาตัวที่เป็นสำนักข่าวอ่ะไม่ได้รับผิดชอบอะไรคนที่เดือดร้อนคือนักข่าวที่เขาต้องเนี่ยก็เลยสงสารเขาก็เลยไม่ฟ้อง
แล้ววันนี้ก็คือใช้ชีวิตปกติมีความสุข
ปกติฮะไปไหนก็ไปคนเดียวที่ก็ใครว่างก็แบบเป็นคงแฟนคลับก็จับมาเป็นเลขาอะไรอย่างเงี้ยพามาเนี่ย <laughs> มีคนดูแลเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นเรื่อง
หลายคนบอกว่าตั้งแต่สึกมานี่คือรวยแล้วเรารู้สึกยังไงคำนี้
ก็รวยนะ <laughs> แต่ก่อนนิยามของคำว่ารวยคือเท่าไหร่มันต้องรวยล่ะถ้ารวยแบบต้องมามีหลักสิบล้านนู่นนี่นั่นไหมเราก็ไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกแต่ผมรู้สึกว่าทำงานก็ต้องเพื่อรวยไหมพี่ถ้าทำงานเพื่อจนทำเพื่ออะไร
อืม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  อืมอืม
เออ
แล้วสำหรับที่ตั้งเป้ายังไงบ้างกับชีวิตพอหลังศึกแล้วมันนอกจากดูแลแม่แล้ว
ตอนนี้ถ้าผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมมีมันก็เยอะมากแล้วนะคือผมพร้อม move ไปนะหมายถึงว่าถ้ากระแสหมดอะไรหมดผมก็กลับบ้าน
ก็คือไม่ได้ห่วงกระแสไม่ได้รักสัตว์ไม่ได้อยากอยู่ในแสง
ผมผมพูดตลอด เมื่อไม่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 
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราก็ยังมีฐานแฟนคลับใน Facebook ก็เยอะ
ก็เราก็เราก็ connect กับแฟนคลับเราเลยโดยที่เราไม่ต้องแบบผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หมายถึงถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเชิงธุรกิจออนไลน์เราก็สามารถทำได้เลยขายตรงกับแฟนคลับกับกลุ่มคนที่เขาตามเราได้เลย
อืมอืม
แล้วงานที่ทำบางหลายอย่างที่ผมมองไว้คือมันทำได้โดยการที่เราอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้กลับไปบ้านเราก็ทำได้ไม่ต้องแบบอยู่ในวงการไม่ต้องแบบ
อืม อืม อันนี้คือไม่ยึดติด
ไม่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 ครับไม่
เพราะหลายคนจะมองว่าเรายึดติดกับสิ่งที่เรามีอยู่นู่นนี่นั่น
ไม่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 ผมไม่ผมไม่ผมไม่ไม่ยึดติด
อันนี้คือเป็นความคิดตั้งแต่ตอน
ตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม
ไม่งั้นผมก็ตั้งแบบทีมเป็นแบบนู่นนี่นั่นแล้วสิฮะเป็น
อืมอืม
ผู้จัดการมีอะไรนั่นนี่ไม่มีทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอยู่ยาวอะไรขนาดนั้น
อืม ก็คืออยากกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป
ครับถ้าหมดกระแสก็กลับบ้าน